ไม่ไปนอน
ทุกคน อือหือ
หนูมาว่ามาเที่ยวไม่มีที่นอนกับโรงแรมมันนอนอย่างนี้
กรอบมากหยุดไม่ได้
โรงแรมข้างหาดคือละ400-500
เอาชิมแล้ว
ฮะ
มานอนรับลมเนี่ย
จะนอนหาดได้เขาก็ไม่ได้ว่านะ
มาเร็วมาเร็ว
อะไร
เร็วเร็ว
กรอบมาก
ใครจะ
เร็ว
รอเก็บเสือ
โอเค
มา โอ้ยแตกว่ะ
Cheers อ่ะ บิง
โคตรบาง โคตรบางเลยเนาะ
Very good.
โอเคแล้วเนาะ
โอ้
อุ้ย
ยำแหนมจ้า ส้มตำจ้า ไข่เจียวจ้า
หนูแกะไม่ได้
ลูกชิ้นปลาทอดจ้า อักตูขนมนะจ๊ะอะไรคะต้องแก้วในกรอบไหมคะ นี่ค่ะ
ไม่มันแน่นจัง
ทำไมมันเป็นกล่อง
อยู่ที่มันก็มีที่จับ
ทุกคนอยู่ หาดจอมเทียนนะคะคุณผู้ชม
โอ้กล่องเขาอย่างเหนียวเอาวางบนนี้ก็ได้
โอ้โหนี่อะไรนะยำหอยนางรมนะคะแบบนี้นะ
ยำหอยนางรม
จะมา
จ๊ะมาทานด้วยกันจ้า
ไอ้นี่ ตู้ก็ไม่เตรียม
บรรยากาศ ชิลไปไหนเนี่ย
TikTok ใครแล้วนะคะ
<laughs> ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาโอ้โห
พื้นนี่ไงเลย
ลูกชิ้นปลาจ้าลูกชิ้นปลาหาดจอมเทียนนะจ๊ะคุณผู้ชมมาเลยจ้า มาชิมเลยจ้าคุณผู้ชมจ้า
จ้ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชม คุณผู้ชมเป็นไงคะ
อร่อยค่ะกินส้มตำแล้วแสงจันทร์
อร่อยไหมคะ
อร่อย
แสบตา โอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศนะจ้าวันนี้นู่นจ้า ใต้แสงจันทร์นะจ๊ะคุณผู้ชมอะไรส้มตำ
ส้มตำ
มาพัทยาก็มากินส้มตำเด้อพี่น้องป้องฝ่ายจ๋าโอ้โห
นี่แหละถึงแล้ว
ไม่ได้กินส้มตำเนี่ยไม่ถึงพัทยาเด้อ
ไข่อร่อยว่ะ
แล้วก็
ไข่เยี่ยวม้าจะอร่อย
นี่อันนี้นุ่มลูกชิ้นปลายาวลูกชิ้นปลากลมจะเหนียวเหนียวแบบมันปลาระเบิด
มากี่คนเนี่ย
นี่นั่นเลย
ไม่
3 คนช้อนเป็น10ฝนตกอะไรก็ไม่รู้
ออกมาเก็บ
ปิดเทอมพาหลานพาอะไรมา
มาเลยทีเนี้ย
ถ้าอย่างเงี้ยน่ามานั่งอยู่เนาะหนูเนาะ
เอาชนไหน
เดี๋ยว
เร็ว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 
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ชน
ต้นแหนม
แหนมก่อน โอ
เย้้
เชียส
เดี๋ยวเอากระเทียมใส่ก่อน เอาแล้วก็มา
หอม
หอมเจียว
เอาหอมเจียวนั่นแหละมา
นี่ก็ไปตอนไปซื้อก็บอกกระเทียม
ยำหอยนางรมนะจ๊ะ โอเคอ้าว โห very good
ไม่ได้จุ
โอ้เนี่ยเห็นไหมไม่ผิดหวังเลย
เนี่ยถ้าเราซื้อเป็นชุดมันจะมี
เอาเลย
ทุกคน
พริกเผานะตรงนี้มันไม่มี
อร่อยมากทุกคนจ้า ไม่ผิดหวังเลยนะเนี่ยยำแหนมแบบโอ้โหเครื่องแน่นมากเลยอะ หาดจอมเทียนนะจ๊ะทุกคนมาเลยจ้า นี่นะจ๊ะ
ไข่อร่อย
ยำแหนมนะจ๊ะส้มตำไข่เจียวนี่ลูกชิ้นทอด
ไข่เขาเป็นสีเหลือง ไข่เขาไม่ได้เป็นสีดำนะ
ทำไมมันไม่ดำ
ตาคนนี้อย่าเพิ่งกลับบ้านนะจะไปซื้อไข่ก่อน
อาหารแซ่บมากเลย
แมว
อาหารแซ่บบรรยากาศฟินๆนะทุกคนโอ้โห โอ้โห
ดูที่นักร้องเล่น
บรรยากาศฟินมากโล่งสบายมากเลยนะจ๊ะ
นักร้องเล่นในห้อง
โอ้โห
บรรยากาศมันได้
ไข่เจียวอะไรอ่ะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวราดข้าวไข่เจียวราดข้าวนะจ๊ะ
สารพัดสิ่ง บอก
คุณผู้ชม
ที่มาด้วยไม่ทั้งแฮมทั้ง
แฮมเหรอ พริก
โหไข่เจียวแบบว่า
อะไรบ้าง ทั้งพริก เนี่ยหน้าอะไรเนี่ย 1669เนี่ย
เครื่องเน้นๆเลยจ้าโอ้โห
กินไข่เจียวฟังเพลง
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งเอาเร็วจ้วงลงไปค่ะ โอ้โห
เอ้ยชอบกินไข่
ไข่ค่ะ
ตำอะไรจ้าทำไมมีเยอะแยะ
ตำป่า
ตำป่านะจ๊ะคุณผู้ชมอ่ะ
ตำป่าไข่เยี่ยวม้า
โอ้โหลูก delicious โอ้
พิเศษไข่เยี่ยวม้า
ว้าว
โอ้ยล้นเลยแหละ
ไม่ทันเขาใส่เร็วมากเพราะว่า
อ้าวทำไมอ่ะห่างเขาอยู่
เอาไหม
ค่ะ
โอเค แซ่บบ่
อร่อยค่ะต้มได้
แซ่บ ฟินฟิน ฟินมากคุณผู้ชมจ๋าตามมานะจ๊ะ แสงจันทร์ where are you ยำแหนมจ้าอร่อยมาก
มันเป็นไส้กรอกนี่ไส้กรอกชีสในไข่ กับเบคอนแล้วก็ หอมใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย
ห่อด้วยใบชะพู ถ้าไม่เจ็บฟัน
ใบชะพูนี่
หลายๆอย่าง
กินสดมากไม่ค่อยดีนะมันจะเป็นนิ่วกินนานๆกินทีได้
ไม่ค่อยได้กินหรอก
นานๆกินที
ไม่รู้จะทำอะไร
เป็นนิ่วบอก
มันเป็นยาแต่ว่ากินดิบนะเป็นนิ่วต้องกินแบบสุกมันไม่เป็น
เหมือนแกงเนี่ยเหรอ
มันสะสม
ใส่ในแกงเนี่ย
มันสะสมถ้ากินเป็นแกงโอเค แต่ถ้าแบบว่าสดเนี่ยมันจะไม่ดี
แกงคั่วใช่ไหม
คืออร่อยที่สุดเนี่ยคือยำแหนมเนี่ยแบบเนาะ คือยำได้อร่อยมากจริงนะ
อืม
ไม่ได้อร่อยทุกร้านดูสิซื้อสีหนังหมูแบบเนาะ
แต่เขาให้หนังหมูเยอะนะ แต่เราก็ไปพักผ่อนนั่งได้
ธรรมดามาไม่มีที่นั่งเลยนะ ไม่มีเลยนะนี่โล่งๆ ธรรมดาเนี่ยคนแน่นเหมือนเอาบุญเลยเหมือนเอาบุญกฐินนะ <laughs> คนจะเต็มไปหมด เขาคงเข้าใจว่าปิดแล้วเพราะว่าเขาประกาศว่าปิดเนาะเห็นไหมคนก็ไม่มา
ก็ไม่รู้นะเห็นข่าวก็คิดว่าปิดแล้วไม่มีขายของอะไรเลยอ่ะ
เอาลูกชิ้นกินหรือยังล่ะคะเนี่ยลูกชิ้นปลาเนี่ยอันเดียวๆกินเนี่ยกินเลย
กินแล้ว
แต่บากินยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
กินหมดก่อนเลยเด้อลูกชิ้น อร่อยมากเลย วันนี้นะคะวันนี้ทำอะไรคะโอ้โหฟินเลย
มาตั้งไกลมากินข้าวไข่เจียวกับส้มตำ
อืมอืมของจริง
นี่แหละถึงพัทยาแล้วเด้อนี่ถึงพัทยาเนี่ยโอ้โหจะบอกว่า นี่แบบว่าหนังหมูเนาะแบบล้นๆเลยเนาะ นี่ทุกคนยำแหนมนะหนังหมูนี่แบบว่าล้นๆเลยนะเนี่ยเห็นไหม อ๋อ
ถ่ายไปข้างหลัง กินข้าวฟังดนตรีสด เขาใส่ไอ้ผง
มันเป็นน้ำแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เรียกบิ๊กแบ็คแล้วเขาใส่ ไอ้ที่ถุงใหญ่
โล่งมากเลยโล่งมากโล่งมากโล่งมาก
ๆก็กินไข่เจียวก็อร่อย
โล่งมาก โตเกียวในงอบไหมคะ พูดสิคะ
อะไรนะรสอะไรนะ
โตเกียวในงอบไหมคะ
มีรสอะไรนะ
อะไรสกิปปี้คิดแคท
รสนูเทลล่าไหมคะ
อะไร
รสนูเทลล่าไหมคะ
คิดแคท
โตเกียวล่างไหมคะ โตเกียวในงอบค่ะ ทุกคนฟินมากเลยค่ะอาหารนะริมชายหาดฟังดนตรีสดไปด้วยนะจ๊ะ อือหือ อือหือ
จะตก
โอเคเอาเลย
เอานะ
ชาโคใช่ไหม
โตเกียวนะคะโตเกียวชาโคค่ะทุกคน อืมอืม อืม
อืม
อืมอืมอืมอีกอันนึงอีกอันนึง อร่อยมากเลย
ทำไมเธอกินอันเดียวหมดละ
อร่อยมากเลย
ทำไมฉันได้ครึ่งเดียว
อร่อยว่าจูจู
อ่ะ กรอบอ่ะ
อร่อย
อร่อยเนาะ
อีกอันนึงหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
โอ้โหเธอกินคำละอันได้ไงวะ
เนยมันหอมยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปเลย
ทุกอย่างจริงๆเลยค่ะทุกคนนี่ดูซิ โอ้โหฟินจริงๆเลยวันนี้โอเคทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายพบกันใหม่จ้าเจ้าเจ้า